จาก เฟซบุ๊ก ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุทิศศิริวรรณเกี่ยวกับหนังสือจิตตนครและสัมมาทิฏฐินั้นนะคะ ท่านได้กล่าวถึง ความมี ใส่ใจของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ ที่ได้ส่งมอบหนังสือมาให้นะคะ ท่านบอกว่าความทราบถึงท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ททท.ทำทันที มุ่งธัมมทาน สร้างปัญญาบารมี ส่งตรงถึงที่พำนัก โดยท่านพระยาอนุราชเสนาและท่านผู้การสุพิชัยเมตตา ได้มาสิบชุดแบ่งถวาย และมอบถวายผู้สนใจอ่านรอบตัว ตั้งแต่สามเณรพระมหาพระราชาคณะจนถึงด็อกเตอร์ทั้งหลายรอบกาย เหลือติดตัวสองชุด เมื่อสามวันก่อนสามเณรทีมปริวรรตคัมภีร์บาลีสมัยอยุธยาอยากได้ไปอ่าน ขอบ้าง ตอบลูกเณรตรงๆว่ามีแค่ชุดเดียว ตอนนี้แบ่งให้อ่าน ทุกวันนี้ชอบอ่านหนังสือ ปกติก็ชอบอ่าน แต่อ่านได้หลากหลายขึ้น กราบขอบพระคุณและสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมุ่งบำเพ็ญธัมมทาน และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พิมพ์พระราชทาน ผู้ที่สนใจคำสอนสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ลงไว้ให้นานาชาติอนุโมทนาบุญธัมมทานกัน สาธุอนุโมทามิ ดิฉันก็อยากจะได้ศึกษาได้อ่านนะคะ ยังไงก็อยากจะได้เหลือเกินนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ อยากจะได้ ศึกษาอยากได้อ่านเหลือเกินนะคะ เท่าที่เห็นใน เฟซบุ๊ก นะคะ ก็มีพระราชทานไปยังแม่กองบาลีสนามหลวงนะคะ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานและพระเถระบางวัดนะคะ ก็ยังไงรอนะคะ ถ้าประชาชนอยากศึกษาอยากอะไรก็น่าจะเริ่มทยอยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นธรรมะนะคะ ที่สมเด็จ พระญาณสังวรนะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ องค์ที่สิบเก้าได้นิพนธ์ขึ้นนะคะ จิตตนครนะคะ และก็สัมมาทิฏฐินะคะ ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ได้ทรงมี พระ ราชวินิจฉัยนะคะ ให้พิมพ์แจกนะคะ เป็นธัมมทาน ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แบ่งปัน